พร้อมแล้วค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อ้าวพร้อมแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันอีกแล้ว
อ้าวพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูอ้อแล้วก็
น้องข้าวหอม
น้องข้าวหอมนะคะ ในช่วงของการปิดเรียนออนไลน์เนาะช่วงของการแพร่ระบาดของ
ไวรัสโควิด
ช่วงที่
3
3นะคะแล้วนะคะอ้าววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องหน่วยอะไรคะวันนี้ข้าวหอม ยาอะไรคะ
ยาเสพติด
ยาเสพติดใครรู้จักบ้างยาเสพติด ข้าวหอมรู้จักไหมคะ รู้จัก อ๋อยังไม่รู้จักเท่าไหร่ใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้ครูอ้อจะมีเนื้อหามาฝากเนาะแต่วันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยครูอ้อก็จะมีเพลงมาฝากนะคะ เพลงนี้นะคะ มาจาก คุณครูโบค่ะ คุณครูโบ นะคะ แต่ว่าเป็นคุณครูโบที่อยู่ในYouTube นะคะต้องขอขอบคุณแล้วก็ขออ้างอิงนะคะขออนุญาตนำเพลงมาใช้นะคะประกอบการเรียนการสอนนะคะคุณครูนะคะ อ้าวเดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูก่อนนะคะ ข้าวหอมพูดดังๆพร้อมๆไปกับพี่ๆแล้วก็น้องๆทางบ้านเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ดูน้องๆทางบ้านดูอยู่ว่าพี่ข้าวหอม หน้าตาเป็นยังไงสดใสไหมคะตอนนี้เด็กๆทางบ้านตอนนี้กี่โมงกันแล้วตื่นหรือยังเอ่ย
สงสัยคงตื่นแล้วมั้ง
ต้องปิด จมูกค่ะต้องปิดแมส
สงสัยคนตื่นแล้ว
สงสัยคงตื่นแล้วมาพบกันนะคะในยามเช้านะคะวันนี้ครูอ้อมมีเพลงมาฝากเรื่อง เพลงอะไรเอ่ยยาเสพติดไม่ดีเราไม่เอานะคะเพลงยาเสพติดไม่ดีเราไม่เอานะคะเด็กๆพูดตามครูอ้อนะคะ
ยาเสพติด
หนูจ๋า
หนูจ๋า
จงจำให้ดี
ต้องจำให้ดี
เหล้ายาบุหรี่
ยาลาบุรี
นั้นไม่ดี
นั้นไม่ดี
เราไม่เอา
เราไม่เอา
ยักไหล่
ยักไหล
สายหน้า
สายหน้า
เราไม่เอา
เราไม่เอา
เหล้ายาบุหรี่
เรายาบุหรี่
ไม่ดี
ไม่ดี
เราไม่เอา
เราไม่เอา
ยาเสพติดมอมเมา
ยาเสพติดมอมเมา
อย่าให้ใกล้เรา
อย่าให้ใกล้เรา
นั่นแหละดี
นั่นแหละดี
ชึงชึงโป้งโป้งชึงชึงชึงโป้งโป้งชึงโปร่งโปร่งโปร่งโป้งชึง เคยได้ยินใช่ไหมคะตรงนี้เคยได้ยินเนาะเดี๋ยวเราจะมาร้องกันนะคะเด็กๆเป็นจังหวะใหม่เพลงใหม่อาจจะจำยากสักนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกเราเปิดดูบ่อยๆร้องบ่อยๆเราก็จะ ทำให้เราร้องได้คล่องขึ้นนะคะ พร้อมนะคะข้าวหอมช่วยคุณครูร้องด้วยนะคะ ช่วยแม่จ๋าร้องด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะพร้อมค่ะ หนูจ๋าจงจำให้ดีเหล้ายาบุหรี่นั้นไม่ดีเราไม่เอายักไหล่ใส่หน้าเราไม่เอา เหล้ายาบุหรี่ไม่ดีเราไม่เอายาเสพติดมอมเมา อย่าให้ใกล้เรานั่นแหละดีจึงจึงปงปงจึงจึงจึงปงปงจึงจึงจึงปงปงจึงปะโลงปะโลงปะโลงปงจึง หนูจ๋าจงจำให้ดีเหล้ายาบุหรี่นั้นไม่ดีเราไม่เอาอยากลอยใจหน้าเราไม่เอา เหล้ายาบุหรี่ไม่ดีเราไม่เอายาเสพติดมอมเมา อย่าให้ใกล้เรานั่นละดีจึงจึงปงปงจึงจึงจึงปงปงจึงจึงจึงปงปงจึงปะโลงปะโลงปะโลงปงจึง จบแล้วค่ะปรบมือเลยค่ะ ยาเสพติดไม่ดีเราไม่เอานะคะ
ไม่ดีเดียว
เด็กๆอ้าววันนี้ครูอ้อมีนะคะ เนื้อหาที่จะมาคุยกับเด็กๆนิดนึงนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ยาเสพติดเป็นยังไง รู้จักยาเสพติดไหมคะเด็กๆข้าวหอมรู้จักไหมคะ
ไม่
ข้าวหอมรู้จักไหมคะลูก
ไม่รู้
ไม่รู้จักอ้าวเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันดีกว่านะคะ ว่ายาเสพติดมันเป็นยังไงนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมมีอะไรบ้างที่เป็นสารเสพติดเนาะนะคะ นักเรียนรู้จักอะไรบ้างอ้าววันนี้คุณครูมีตัวอย่างแผ่นแรนเราไม่รู้แหละว่าเด็กๆจะรู้จักหรือเปล่า อันนี้มันคือ อะไรเอ่ยคะนักเรียน
อะไร
รู้ไหมคะเนี่ยขวด
หนูไม่รู้เลยอะแม่
เขาเรียกว่าเหล้าค่ะเนี้ย
เราเลย
เหล้า
เรา
เหล้าก็เป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งนะคะ ที่ ดื่มแล้ว ก็ส่งผลทางสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายที่ทำให้เรามีความต้องการที่จะดื่มมันอีกนะคะ ดื่มเพื่อความเพลิดเพลิน ดื่มแล้วเป็นยังไงคะข้าวหอมเคยเห็นไหมคนที่ดื่มเหล้าแล้วเป็นยังไง
เมา
เมาเป็นยังไงคะทำท่า โอ้ไม่รู้เรื่อง พูดรู้เรื่องไหมคะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องมีสติไหมคะ ไม่มีสตินะคะอ้าวตรงนี้นะคะ นี่เป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเหล้านะคะอ้าว ต่อไปค่ะข้าวหอมถือค่ะ นี่ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ไม่ใช่ห่อหมากฝรั่งนะคะข้าวหอมถือสิคะ
ยา
เดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนิดนึง นิดนึงค่ะ อันนี้คืออะไรคะยื่นไปที่ทางหน้าจอค่ะ น้องๆรู้จักไหมคะ เคยเห็นไหมคะลูก นี่ เขาเรียกว่าบุหรี่ค่ะ ข้าวหอมออกเสียงสิคะ บุหรี่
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 บุหรี่มีไว้ทำอะไรคะลูก
เอาไว้
เอาไว้ทำอะไรเขาเรียกอะไร ไว้สูบ
ไว้สูบ
เราจะพบเห็นผู้คนทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นนะคะ ชอบสูบบุหรี่ แล้วบางคนเนี่ยก็สูบบุหรี่ เป็นไงคะ ไม่เป็นที่เป็นทาง ส่วนใหญ่แล้วบางคนที่อยู่ในตาม สาธารณชนทั่วไปนะคะ หรือว่าในที่ห้องประชุมต่างๆเนี่ย เขาก็จะไม่นิยมที่จะสูบบุหรี่กัน เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันจะไปทำไมคะ รบกวนคนอื่นๆเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าจะไปสูบก็ต้องไปสูบตรงพื้นที่ที่เขาจัดไว้นะคะ แต่จริงๆแล้วการสูบบุหรี่เข้าไปเนี่ย มันทำให้เราติดเปลืองทั้งเงิน เปลืองทั้งอะไรสุขภาพเสียสุขภาพด้วยนะคะสูบเข้าไปมันไปทำลายปอดเรานะคะทำให้เราหายใจไม่สะดวกส่งผลระยะยาวด้วยนะคะตรงนี้
อย่างนี้เลย
เมื่อกี้มีอะไรนะคะข้าวหอมสิ่งเสพติดที่คุณครูทำมาให้ดูเมื่อกี้นี้ มีเหล้าอย่างที่สองก็คือ
เหล้า บุหรี่
บุหรี่นะคะอย่างที่สาม
เป็นขวดเปล่าๆอย่างนี้
อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้เขาเรียกอะไรนักเรียนรู้จักไหมคะกลิ้ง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 แต่อันนี้คือคุณครูนำมาให้ดูเฉยๆนะคะในนี้อันนี้ไม่มีหมดแล้วนะคะ คืออะไรคะรู้จักไหมคะ เบียร์ค่ะ
เบียร์
คุณครูเอามาให้เด็กๆดูแค่นี้นะคะลูก
แล้วเราไม่ทำอย่างนี้
เบียร์ก็คือเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งที่ นะคะอย่างที่ครูอ้อบอกส่งผลทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะทำให้เรารู้สึกว่าอยากที่จะดื่มมันทุกวันดื่มทุกวันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปเลยเนี่ยนะคะ ก็ดีสิ่งหนึ่งก็คือ ทำให้เราสิ้นเปลืองนะคะถ้าหากว่าเราไม่ไปดื่มตรงนี้เราเก็บเงินไปใส่กระปุกออมสินหรือว่าไปทำอย่างอื่นได้ก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านะคะตรงนี้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเสพติดหมายถึงอะไร
ยาเสพติด
เรามาลุ้น สิ่งเสพติดก็หมายถึงสิ่งที่เราเสพเข้าไปแล้วมีผลต่อสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะทำให้ร่างกายและจิตใจเราเกิดความต้องการที่อยากจะเสพมันต่อเสพทุกวันเสพเป็นประจำเหมือนตื่นเช้ามาต้องล้างหน้าแปรงฟันแต่วันนี้เรากลับเปลี่ยนไปตื่นเช้ามาหรือเย็นลงมาเราจะต้องทำไมคะต้องไปซื้อเหล้ามาดื่มซื้อเบียร์มาดื่มซื้อบุหรี่มาสูบนะคะ แต่ละขวดแต่ละซองมีราคาไม่ใช่น้อยนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในวันต่อไปนะคะเรื่องของราคาเรื่องของสถานที่จำหน่ายต่างๆเนาะนะคะ ทีนี้
วันนี้เรามาล้างบุหรี่กัน
เด็กๆเคยพบเห็นเคยสัมผัสไหมคะข้าวหอมเคยจับขวดเหล้าไหมคะ อ้าวลองจับดูลองจับขวดเหล้าดูสิคะ
ไม่
ลองจับดูแล้วลองสังเกตดูสิคะมีสีอะไรข้าวหอมลองบอกน้องๆทางบ้านน้องๆทางบ้านอาจจะมี เราที่แบบว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราหรือไม่สิ่งที่หนูเคยพบเห็น เหล้า นะคะเคยเห็นไหมคะว่าสีอะไรแต่ณตอนนี้ครูอ้อขออนุญาตให้น้องข้าวหอมเป็นตัวแทนแล้วก็บอกนะคะว่าวันนี้สิ่งที่น้องข้าวหอมเห็นสีของเหล้าเนี่ยเป็นสีอะไรคะ
น้ำตาล
พูดดังๆค่ะลูก
น้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาลสีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ลาว
brown brown นะคะ
ลาวเหมือนกีวี
brown สีน้ำตาลนะคะ เนี่ยคือสีของเหล้านี่คือหนึ่งชนิดที่ครูอ้อยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูแต่ว่าก็จะมีเหล้าชนิดอื่นๆที่ไม่ใช่สีน้ำตาลนะคะที่หลากหลายแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเหล้านะคะ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะคะเพราะมันเป็นสิ่งเสพติดเนาะนะคะไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรายังเด็กอยู่นะคะควรจะดื่มอะไรดีที่สุดคะน้องหอม
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าหรือไม่ก็นมใช่ไหมคะที่มีประโยชน์มากกว่าอาจจะโป๊แล้วค่ะนั่งถ่ายคลิปไปจะโป๊แล้วค่ะนะคะอ้าว ต่อไปอย่างที่สองอันนี้ชนิดนี้ที่ครูอ้อให้ดูเมื่อกี้นะคะข้าวหอมมันเรียกว่าอะไรคะ จำได้ไหมคะ เบีย
เบียร์
เบียร์อันนี้เทออกมาก็จะเป็นฟองๆนะคะ รสชาติอาจจะเป็นขมๆนักเรียนไม่ต้องไปอยากดื่มอยากทดลองนะคะ ดื่มนมแหละดีที่สุดนะคะ นมไม่ขมด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เหม็นด้วยเนาะนะคะ ชนิดที่3วันนี้ที่ครูอ้อนำมาให้ดูนะคะ ก็คือ
บุหรี่
บุหรี่นะคะ สิ่งเสพติดชนิดนี้เป็นชนิดที่3สำหรับวันนี้ที่ครูอ้อนำมาให้ดูนะคะ บุหรี่มีกลิ่นเป็นยังไงคะนักเรียน
เหม็น
เหม็นนะเวลาสูบนะคะ
ตาหนูก็สูบเหมือนกัน
อ๋อนะคะ ก็ทำให้ทำไมคะ คนรอบข้างเนี่ย เสียสุขภาพไปด้วย นะคะ ถ้าสูบต้องไปสูบในที่ที่พื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้นะคะ ไม่สูบ ในห้องในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมันจะทำให้รบกวนคนอื่น ให้คนอื่นเสียสุขภาพไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านใครนะคะที่มีผู้ปกครองสูบบุหรี่นะคะ ถ้าหากว่ารักลูกหลานต้องไปสูบที่ไกลๆนะคะ ที่ไกลๆอย่ามาสูบใกล้ๆเด็ก เพราะฉะนั้น น้องๆคนที่ตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ หรือไม่คนที่ เกิดอะไรคะ ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะ จะส่งผลมากกว่าตัวเองซะอีกนะคะ ถ้าเกิดว่ารักลูกหลาน รักบุคคลในครอบครัว ก็ต้องไปเลือกสูบในที่ไกลๆห่างๆนะคะ อย่าสูบภายในบ้านเราหรือว่าสูบใกล้ๆในพื้นที่ที่มีผู้คนเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ดีเขาจะรังเกียจเราด้วยนะคะ ทีนี้สิ่งเสพติด เด็กๆคิดข้าวหอมเป็นตัวแทนของเพื่อนๆน้องๆทางบ้านข้าวหอมรู้สึกยังไงคะข้าวหอมอยากจะทดลองเสพสิ่งเสพติด ทั้ง3ชนิดที่คุณครูกล่าวมาไหมคะ
ไม่ค่ะ
เพราะอะไรคะทำไมถึงไม่อยากทดลองเพราะอะไรคะ พูดดังๆเลยลูกพูดดังๆเลย
เพราะว่า มันทำให้เสียสุขภาพ
มันทำให้เสียสุขภาพเก่งมากเลยเอาปรบมือหน่อยค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ
วันนี้เรามาร้องเพลงกันอีกรอบไหม
สิ่งหนึ่งก็คือทำให้เสียสุขภาพอย่างที่สองก็คือเสียเงินใช่ไหมคะ
เสียทอง
เสียเงินเสียทองนะพูดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเสียสุขภาพเนาะแล้วก็อาจจะเสียเพื่อนฝูงด้วยเวลาที่ดื่มกินเข้าไปแล้วก็ทำไมเราจะพบเห็นตามข่าวนะคะว่าพอดื่มเข้าไปแล้วก็ทะเลาะกันใช่ไหมคะทะเลาะกันตีกันเผลอๆมีเรื่องถึงอะไรคะการ
เสีย
ทำร้ายการฆ่ากันตายเลยก็มีใช่ไหมคะอ้าวสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องราวนะคะของทำไมคะสิ่งเสพติดเนาะ
ในวันที่3ก็จบ
ในวันที่ 1ค่ะวันนี้เรียนรู้วันที่1นะคะ
ในวันที่ 1ก็จบลงแล้ว
เรื่องของ นะคะความหมายของยาเสพติดก็คือสิ่งเสพติดทุกชนิดเลยที่เราเสพเข้าไปแล้วส่งผลทั้งทางร่างกายและจิตใจทำให้เรารู้สึกทำไมคะอยากที่จะเสพมันต่อนะคะสิ่งเสพติดมีอยู่หลายประเภทนะคะวันนี้ครูอ้อขออนุญาตยกตัวอย่างมาเพียง3ประเภทได้แก่เหล้าบุหรี่แล้วก็เบียร์นะคะ
เป็นทั้งเหล้า
เวลาที่เราเสพเข้าไปก็จะรู้สึกเป็นยังไงมึนเมา
แม่
ไม่มีสติ เขาเรียกอะไรนะคุมตัวเองไม่อยู่นะคะเกิด การทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมีแต่ส่งผลเสียทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เรื่องราว
เด็กๆอย่าไปยุ่งนะ
เกี่ยวกับสิ่งเสพติดนะคะ
ในวันที่หนึ่งก็จบลงแล้ว
เด็กนะเขาหอมบอกว่าเด็กๆอย่าไปยุ่งนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยดีกว่านะสิ่งที่เด็กๆควรจะดื่มควรจะเป็นอะไรดีที่สุดคะ
เป็นน้ำกับนมเท่านั้น
นะเป็นน้ำกับนมเท่านั้นก่อนที่จะจบลงในวันนี้เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันอีกสักรอบนึงนะคะ
กันอีกสักรอบหนึ่ง โอเคไหม
เพลงอะไรคะยาเสพติดไม่ดีเราไม่เอาอ้าวพร้อมนะคะ
ติดเรา ไม่เอา พร้อมแล้วค่ะ
สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวคุณครูจะมีนะคะท่าทางประกอบเพลงวันนี้ต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่าทำไมคะ มันเป็นความลับนะคะ อ้าวพร้อมนะคะหนูจ๋าจงจำให้ดีเหล้ายาบุหรี่นั้นไม่ดีเราไม่เอา ยากไกลใส่หน้าเราไม่เอาเหล้ายาบุหรี่ไม่ดีเราไม่เอายาเสพติดมอมเมา อย่าให้ใกล้เรานั้นแลดีจึงจึงโป้งโป้งจึงจึงจึงโป้งโป้งจึงจึงจึงโป้งโป้งจึงโปร่งโปร่งโปร่งโป้งจึงอีกรอบค่ะเก่งมากเลยอีกรอบนะคะ
ค่ะ
หนูจ๋าจงจำให้ดีเหล้ายาบุหรี่นั้นไม่ดีเราไม่เอา ยากไกลสายหน้าเราไม่เอาเหล้ายาบุหรี่ไม่ดีเราไม่เอายาเสพติดมอมเมา อย่าให้ใกล้เรานั้นแลดีจึงจึงปองปองจึงจึงจึงปองปองจึงปลงปลงปลงปองจึงเก่งมากปรบมือค่ะ สำหรับวันนี้นะคะในหน่วยของ ยาเสพติดนะคะก็จบลง
ในวันที่หนึ่ง
ในวันที่ 1ก็จบลงแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยความรักและปรารถนาดี
แล้ว จากคณะครูศูนย์เด็กเล็กอบต.บางคู
ค่ะนะคะช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ทำไมคะ
ระบาดของโรคโควิด -19
เพราะฉะนั้นอย่าลืมกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆด้วย
กลางล้าง สบู่หรือเจลแอลกอฮอล์
ค่ะอย่าพาตัวเองเข้าไปในพื้นที่ที่
พื้นที่ที่มีแออัด
ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นต้องออกไปก็อย่าลืมทำไมคะ
สวมแมสด้วยนะอย่างนี้เลย
สวมแมสด้วยนะ แบบนี้เลยและสำหรับวันนี้ครูอ้อและน้องข้าวหอมก็ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย